O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
สวัสดีครับมาพบกับสถานีข่าวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 33 วันนี้จะมาพูดเรื่องการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลณวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแจ้งว่า ตามที่ได้กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ตามนโยบายการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 นั้น ขอซักซ้อมแนวทางการจัดสรรงบประมาณ ภาคเรียนที่ 2/2556 และปฏิทินการดำเนินงานดังนี้ 1. จัดสรรงบประมาณภาคเรียนที่ 2/2556 ใช้ข้อมูล 10 มิถุนายน โดยจัดสรรให้ครั้งที่ 1 คิด 70% ของจำนวนนักเรียน และครั้งที่ 2 จัดให้ครบ 100% เมื่อสถานศึกษารายงานและยืนยันข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ในระบบ DMC แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 2. สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะปิดระบบ DMC เพื่อประมวลผลข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ในวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ณ เวลา 24 นาฬิกา 3. จัดสรรงบประมาณภาคเรียนที่ 2/2556 จะจัดสรรเงินงบอุดหนุน ค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 3 รายการ คือ รายการค่าจัดการเรียนการสอน ค่าอุปกรณ์การเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 4. การจัดสรรเงินงบอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน จะจัดสรรงบประมาณให้ภาคเรียนละ 1 ครั้ง เมื่อสถานศึกษารายงานข้อมูลและยืนยันข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในระบบ DMC ภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 แล้ว 5. กรณีสถานศึกษาได้รับจัดสรรงบประมาณเกินจำนวนนักเรียนจริง ข้อมูลณวันที่ 10 พฤศจิกายน ให้สถานศึกษาเก็บงบประมาณไว้สมทบในการจัดสรรครั้งต่อไป ซึ่งจะหักกลบงบประมาณที่เกินในภาคเรียนถัดไป ในการนี้ให้สถานศึกษาเร่งดำเนินการบันทึกและยืนยันข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ณ วันที่ 10 พฤศจิกายน ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2556 พบกับสถานีข่าวของเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ